สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมสมาชิกทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ครับจะเป็นสูตรปักหลักร้อยบน แบบ2ตัวครับซึ่งเป็นสูตรเดินนี้ที่ผมจะมาแบ่งปันไว้ชมกันสำหรับท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามกันนะครับก็จะเป็นแนวทางงวด ประจำวันที่16ตุลาคม2566นะครับ ซึ่งในส่วนนี้เป็นผลคำนวณย้อนหลังนั่นครับ สถิติสูตรนี้นะครับ เดินมาแล้ว9งวดติดนะครับซึ่งจะมีมาที่หลักร้อยเท่านั้นนะครับ จะเป็นสูตรหลักร้อยแบบคู่คี่นะครับ ซึ่งในงวดแรกนะครับคำนวณได้เลข2กับ0นะครับซึ่งเป็นเลขคู่ครับ2กับ0เป็นเลขคู่ซึ่งในงวดแรกผลออกคือ272นะครับหลักร้อยมาที่เลขคู่คือเลข2จะเป็นตัวแรกที่เข้านะครับ ซึ่งจะมีมาแบบนี้นะครับที่หลักร้อย ก็ถูกเป็นงวดแรกนะครับ งวดต่อมานะครับ คำนวณได้86ซึ่งเป็นเลขคู่นะครับ ผลออกคือ872นะครับตัวที่เข้าคือตัวแรกคือเลข8เข้าที่หลักร้อย ถูกเป็น2งวดติดเห็นไหมครับ งวดต่อมางวดที่3คำนวณได้เลขคู่คือ64ออก605ครับ6เข้าที่หลักร้อย ถูกเป็น3งวดติด งวดต่อมางวดที่4หลักร้อยในงวดที่4ได้เลขคี่คือ5กับ3ซึ่งมันออก530ติดมาถึง2ติดมาคู่กันเลยเนาะ53ครับ ตัวที่เข้าหลักร้อยเป็นตัวแรกคือ5เข้าที่หลักร้อย3มาที่หลัก10ถูกเป็น4งวดติด งวดต่อมางวดที่5ได้เลขคู่คือ42ออก453 4เข้าที่หลักร้อยถูกเป็น5งวดครับ ต่อมางวดที่6นะครับงวดที่6ได้7กับ5ผลออกคือ782 7เข้าที่หลักร้อยถูกเป็น6งวดติด ต่อมาครับงวดที่7นะครับได้42ซึ่งเป็นเลขคู่ครับ42ออก478ตัวที่เข้าจะเป็น4เข้าที่หลักร้อยถูกเป็น7งวด งวดที่8นะครับงวดที่8ได้เลขคู่คือ08ซึ่งผลออกคือ812นะครับ8เข้าที่หลักร้อยถูกเป็น8งวดติด งวดต่อมานะครับงวดที่9นะครับซึ่งในงวดที่แล้วคำนวณได้4กับ2ซึ่งเป็นเลขคู่ครับ ออก202นะครับ ก็ยังติดมาอยู่ที่หลักร้อยนะครับเป็นสูตรเดินดีที่น่าสนใจนะครับ งวดนี้เราก็จะมาคำนวณต่อครับ หลักร้อยงวดนี้จะเป็นเลขคู่หรือเลขคี่มาดูกันครับ สำหรับท่านที่สนใจเนาะสำหรับสูตรเด่นหลักร้อยนะครับแบบ2ตัวนะครับเดินดีอันนี้นะครับ ก็ใครไม่ชอบสูตรแบบนี้ผ่านไปได้เลยนะครับ อันนี้ผมจะลงให้ดูนะครับสำหรับท่านที่ ถามหากันเนาะเรามาคำนวณดูครับว่า จะได้แบบนี้จริงไหมนะครับหลักจะเด่นที่หลักร้อยนะแบบคู่คี่เนาะซึ่งในงวดแรกที่ผมทำได้คือ20ซึ่งมันออก272เรามาลองคำนวณเทียบดูครับว่าในงวดแรกได้20จริงไหมมันออก272วิธีการคำนวณนะครับใช้ตำแหน่งหลัก แสนบวกกัน2ครั้ง บวกด้วยหลัก10บน2ครั้งครับ10ล่าง2ครั้งบวกด้วยหลัก10หน้าที่2บวกกัน2ครั้งบวกด้วยหลักหน่วยท้ายทั้ง1 1ครั้งหลักร้อยท้ายที่2บวกกัน1ครั้งบวกด้วยเลขคงที่คือ8ครับ2บวกด้วย0เป็น2บวกด้วย8เป็น10 10บวกด้วย10เป็น14 17 24บวกด้วย8เป็น32บวกด้วยแต้ม8คือ0ซึ่งในงวดแรกได้2กับ0นะครับผลออกคือ272ตัวที่เข้าหลักร้อยคือเลข2เลข2เข้าที่หลักร้อยในงวดแรกนะครับ ก็จะมาที่หลักหน่วยด้วยครับในงวดแรกเนาะออก272งวดต่อมาครับงวดที่2ได้86จริงไหมซึ่งผลออกคือ872วิธีการคำนวณใช้หลักแสนบวกกัน2ครั้ง10บน2ครั้ง10ล่าง2ครั้งครับหลัก10หน้าครั้งที่2บวกกัน2ครั้งหลักหน่วยท้าย1บวกกัน1ครั้งหลักร้อยท้ายที่2บวกกัน1ครั้งครับแล้วก็บวกด้วย8คงที่ครับ2บวกด้วย4เป็น6 6บวกด้วย1เป็น7 10 18เนาะบวกด้วยแต้ม8เป็น6ครับซึ่งในงวดที่2จะได้8 6เป็นเลขเด่นหลักร้อยครับซึ่งเป็นเลขคู่ครับ ซึ่งผลออกคือ872ตัวที่เข้าหลักร้อยคือ8ครับถูกเป็น2งวดติด งวดต่อมานะครับงวดที่3ได้เลขคู่คือ64ครับซึ่งผลออกคือ605เรามาดูกันนะว่าได้64จริงไหมวิธีการคำนวณใช้หลักแสนบวกกัน2ครั้ง หลัก10บนบวกกัน2ครั้ง10ล่าง2ครั้ง หลัก10หน้าครั้ง2บวกกัน2ครั้งหลักหน่วยท้ายที่1บวกกัน1ครั้ง บวกด้วยหลักร้อยท้ายครั้งที่2บวกกัน1ครั้งบวกด้วยเลขคงที่คือ8 4บวก4เป็น8 8บวกด้วย6ครับ14 18 28 36บวกด้วยแต้ม8เป็น4 6 4นะครับเด่นหลักร้อยซึ่งเป็นเลขคู่ออก605นะครับ6เข้าที่หลักร้อยถูกเป็น3งวดติด งวดต่อมา ก็จะเป็นงวดที่4ได้53ซึ่งในงวดที่4ติดมาถึง2ตัวเลยครับ5กับ3มาคู่กันเลยเนาะ มาดูกันครับว่าได้53จริงไหมนะครับวิธีการคำนวณ ใช้หลักแสนบวกกัน2ครั้งหลัก10บน2ครั้ง10ล่างบวกกัน2ครั้งหลัก10หน้าครั้งที่2บวกกัน2ครั้งหลักหน่วยท้ายครั้งที่1บวกกัน1ครั้งหลักร้อยท้ายที่2บวกกัน1ครั้งบวกด้วยเลขคงที่คือ8ครับ8บวกด้วย2เป็น10บวกด้วย6 16 23 27 35นะครับได้5บวกด้วยแต้ม8เป็น3ในงวดที่4ได้53ซึ่งผลออกคือ5 3 0ติดมาถึง2ตัวเลยครับ5เข้าที่หลักร้อยถูกเป็น4งวดติด ต่อมางวดที่5ครับมาดูกันว่างวดที่5ได้42จริงไหมซึ่งผลออกคือ453ครับวิธีการคำนวณก็จะใช้ตำแหน่งหลักแสนบวกกัน2ครั้ง10บน2ครั้ง10ล่าง2ครั้งหลัก10หน้าครั้งที่2บวกกัน2ครั้ง บวกด้วยหลักหน่วยท้ายครั้งที่บวกกัน1ครั้งหลักร้อย ท้ายครั้งที่2บวกกัน1ครั้งบวกด้วย8ของที่ครับ2บวกด้วย6เป็น8 8บวก2เป็น10 16 24ได้42ในงวดที่5ครับได้42ซึ่งผลออกคือ453ก็ทุบเป็น5งวดติด4มาที่หลักร้อย งวดต่อมางวดที่6ครับมาดูกันครับว่างวดที่6ได้75จริงไหมซึ่งเป็นเลขคี่ครับออก782วิธีการคำนวณใช้หลักแสนบวกกัน2ครั้ง หลัก10บน2ครั้ง10ล่าง2ครั้งหลัก10หน้าที่2บวกกัน2ครั้งหลักหน่วยท้าย1บวกกัน1ครั้งหลักร้อย ท้าย ครั้งที่2บวกกัน1ครั้งบวกเลขคงที่8ครับ4บวก2เป็น6 6บวกด้วย7เป็น13 19 27ได้7บวกแต้ม8เป็น5 7 5ซึ่งเป็นเลขคี่ครับ ออก782 7เข้าที่หลักร้อย ถูกเป็น6งวดติดงวดต่อมาก็จะเป็นงวดที่7ครับมาดูกันว่าได้42จริงไหมซึ่งเป็นเลขคู่นะครับออก478ครับ ใช้ตำหลักแสนบวกกัน2ครั้งหลัก10บน2ครั้ง10ล่าง2ครั้งหลัก10หน้าครั้ง2บวกกัน2ครั้ง หลักหน่วยท้าย1บวกกัน1ครั้งหลักร้อยท้าย2บวกกัน1ครั้งบวกเลขคงที่8ครับ8บวกด้วย6เป็น14 16 22 29 36 44นะครับ44ได้เลข4ตัวได้บวกแต้ม8เป็น2 42ครับออก478 4เข้าที่หลักร้อยนะครับถูกเป็น7งวดงวดที่8ก็จะเป็น08นะครับได้08ในงวดที่8จริงไหมมาดูกันครับว่ามันเข้าที่หลักร้อยจริงหรือเปล่าเนาะมันออก812วิธีการคำนวณใช้หลักแสนบวกกัน2ครั้ง10บน2ครั้ง10ล่าง2ครั้งหลัก10หน้าที่2บวกกัน2ครั้งหน่วย ท้ายที่บวกกัน1ครั้งหลักร้อยท้ายที่2บวกกัน1ครั้งบวกเลขคงที่8 8บวกด้วย4เป็น12 28 32 40ได้0กับ8ซึ่งผลออกคือ812ครับ ถูกเป็น8งวดติด8เข้าที่หลักร้อยซึ่งเป็นเลขคู่ในงวดที่8ครับงวดที่9นะครับงวดที่9ยังเป็นเลขคู่คือ42ออก202ครับ วิธีการคำนวณใช้หลักแสนบวกกัน2ครั้ง10บน2ครั้ง10ล่าง2ครั้งหลัก10หน้าที่2บวกกัน2ครั้งหน่วยท้ายที่1บวกกัน1ครั้งร้อยท้ายที่2บวกกัน1ครั้ง บวกด้วยเลขคงที่8ครับ6บวกด้วย2เป็น8 8บวก8เป็น16 16บวกด้วย6 22 26 3 14บวกด้วยแต้ม8เป็น2ได้4กับ2ซึ่งผลออกคือ202ก็ยังติดมาอยู่ที่หลักร้อยนะครับถูกเป็น9งวดติดเลยนะครับ งวดที่10วันนี้จะเป็นงวดที่10เนาะเราก็จะมาคำนวณดูครับว่าจะมีมาอีกไหมนะครับ ซึ่งสถิติสูตรอันนี้นะครับก็เข้าที่หลักร้อยมาแล้ว9งวดนะครับ9งวดติดงวดนี้ก็จะเป็นงวดที่10มาดูกันครับว่าจะมีมาอีกไหมนะครับ วิธีการคำนวณก็จะใช้ผลรางวัลที่1ในงวดที่แล้วคือ727 202ออกมาตั้งครับส่วนเลขท้าย2ตัวคือ66จะใช้3ตัวหน้าครั้งที่2คือ3 2 4ครับใช้3ตัวท้ายครั้งที่1คือ4 2 6ต่อด้วย6 1 5ครับตำแหน่งที่จะใช้บวกกันคือหลักแสนบวกกัน2ครั้ง10บน2ครั้ง10ล่าง2ครั้ง หลัก10หน้าที่2บวกกัน2ครั้งหลัก หน่วยท้าย1บวกกัน1ครั้ง หลักร้อยท้ายที่2บวกกัน1ครั้งบวกด้วยเลขคงที่คือ8ครับ ทีนี้ท่านผู้ชมลองบวกดูครับวันนี้จะเป็นตัวไหนนะครับ4บวกด้วย0เป็น4บวกด้วย2เป็น6 6บวกด้วย4เป็น10 16 22บวกด้วย8คงที่30ได้ตัวแรกงวดนี้คือเลข0ครับบวกด้วยแต้ม8อีกครั้ง ก็จะเป็น08เด่นที่หลักร้อย ซึ่งในงวดนี้ครับผลคำนวณที่ได้เนาะก็จะเป็นเลขคู่คือ0กับ8นะครับจากสูตรเดินดีอันนี้ที่ได้เนาะ08จะมีมาอีกไหมก็รอลุ้นครับ งวดนี้เด่นหลักร้อยคือจะเป็นเลขคู่ครับ ได้08นะครับ ท่านผู้ชมลองพิจารณาดูนะครับงวดวันที่16ตุลาคมนี้นะครับ งวดที่แล้วหลักร้อยชน7สูตรได้เลข0นะครับ ซึ่งมัน เข้าที่หลัก10เนาะใครตามสูตรนั้นอยู่เดี๋ยวผมจะมา จัดให้เนาะสำหรับท่านที่ ชอบนะครับแบบนั้น คลิปนี้ก็จะเป็นสูตรย่อยนะครับเด่นหลักร้อยแบบคู่คี่เนาะก็เป็นสูตรที่น่าสนใจสูตรหนึ่งนะครับที่มาแบ่งปันไปชมกันส่วนท่านผู้ชมก็เลือกเอาสูตรที่ชอบนะครับ ชอบค่อยตามไม่ชอบผ่านไปได้เลยเนาะอันนี้ผมก็ลงไว้ดูเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ ก็ถ้าถูกใจแคปไว้นะครับ ถ้าเกิดสูตรเข้าเราก็สามารถที่นำไปคำนวณต่อได้เลยนะครับ งวดนี้เด่นหลักร้อยที่ได้คือ08ครับ ชอบตัวไหนเลือกเอาตัวนั้นนะครับ08งวดนี้เป็นเลขคู่ครับ ได้เลขคู่นะครับ08จะประมาณนี้ครับสุดท้ายนี้ขอ FC ทุกท่านโชคดีนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ